ระวังกันด้วย ลงบ้านเดียวกูอีกไอ้ทิศ
โค้งได้โค้งได้
บ้านมีเป็นร้อย
ต้องสร้างให้แพ้เดี๋ยวถ้ากูสร้างมันแพ้
ไอ้สัตว์ ฟาร์ม ฟาร์มซะเต็มเลยไงไอ้เหี้ยเอาของมาให้เขา
เฮ้ยมึงก็ต้องยิงได้ดิวันนั้นมันยิงได้ได้แชมป์เลย
เอาเลยเพื่อน
ต้องใจเย็นหน่อยน้อง
ไม่ต้องแบนตัวเหี้ยนั้นหรอก
คุณสี่ใครไม่มีเอาที่ผมด้วย
เก็บไว้ก่อน พงอยู่กับเราปะเนี่ย เป็นสเป็นพิกสโคปยัง มาเลยมามามา
คืออะไรคุยสโคป
ตอนนี้มึงสโคปเวลาคลิกขวาเป็นเรดดอทยัง
เออผมทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นอะ
เออแค่นั้นแหละ
ไฟมันได้ช่วยเหี้ยอะไรอะ
ไม่ช่วยเฮียยิงยาก
ช่วยยิงยากขึ้น
หารถเผื่อคันดิเดี๋ยวตายห่า
นี่ไง
ไปไปกันสองคน ลงไปอันนี้
ลงไงวะ
กูไม่นึกว่ามึง
โอ้ ลงยังไม่รู้จักเออลง
เอ้ยมันติดเอฟเฟกต์กันเนาะ
พ่อมึง
เล่นทุกวัน กระสุนเขียวยังไม่มีเลย มีสามสิบลูกเอง
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
ไม่เรามือออกเอง
ขับรถเก่งไปดิโอ้ยโง่
ไหนวะ
ไม่ใช่บอกไอ้เหี้ยนะ
ไปไหนเนี่ยปานัด
ลงรอวงบีบก่อนรอวงบีบ
ฟาร์มแถวนี้
นี่นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเคาะ
เฮ้ย
ตรงปั๊มตรงปั๊มเห็นปะ ในบ้านโน้นบ้านโน้น ไม่วะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหน ตรงไหน
กระสุน
อ้าวผม ผม mark ไม่ได้ไงวะไอ้เฮียไม่ใช่เอเปกนี่ว่าไอ้สัตว์
เนี่ย
มึงบอกมาดิตรงไหน
กระสุนเขียวอ่ะนี่
อะไรกระสุนเขียว
ไหนไหน
กูถามว่าอยู่ไหน
อยู่เขาเรียกบ้านอะไรอะบ้านปั๊มไง
เจอแล้ว
มาเนี่ยเนี่ย
ผมปุ๊บใช่ไหม
ลงภาพหาย
User joined your channel.
มันขับขึ้นไปบนเขาแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนเราน่าจะโดนชาร์จไปช่วยมันดิ
User left your channel.
เอ็งขับมอเตอร์ไซค์เอ็งขับรถเก่งไปดิ
ไอ้แป๊ะแม่งโคตรโง่เลยพี่อะ
วิ่งตามมา
โคตรโง่เลยเหี้ยแป๊ะไอ้สัตว์
มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มา
ก็กูนี่แหละ
นะ
มันเคาะมาทางขวาน่ะ บนเขาอะ
เขาบนสุดเลยนะ
โดน
จริงผมอ่ะ เห็นแต่หัวมันอ่ะ
เจอยัง
อยู่อยู่บนเขาเลย เห็นหัวมันเลยอ่ะ
เขาสุดเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เห็นวะ
อุ้ย
ยิงมันดิเน็ก
เจมเห็นผมจะตายแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมันอะ
ไม่มีสโคปไกลแล้วมั้ง
โดนไอสัตว์มาดิ แม่มาดิ ปั๊มยาไปดิ สัตว์เหมือนคมมัน ระวังหลังด้วย
พ่อตายสัตว์
เนี่ยคูณสองมันไม่เห็นเฮียเลย
โอ้ ชุบหน่อย โอเคเกาะหายมีคูณเฮียอะไรวะเนี่ยคูณหกคูณแปดเหรอวะ
เออ คูณ บวกสามกูแหกเหรอ
ไม่ให้คุณสี่เพื่อไปก่อน
ยิงไปแล้วอะ
เฮ้ยหัวแตกดีครับ หัวแตกดีไอ้ควาย
หักไปแล้ว เห็นกี่ตัววะ
มีสองตัว
มีคูณสามอยู่ข้างในอ่ะ ไม่เก็บเลยคูณสามอ่ะเออ เข้าเข้าไปอ่ะไม่เห็นตัว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตอนนั้นยิงตรงไหนวะบอกมาเลย
ตรงไฮไลท์ตรงเนินเขา โดนเดสัตว์
ว้าวไอสัตว์เข้าหัวกูไอแม่ย้อย
ฮะ ใคร กินอะไรเนี่ย
คูณหกอ่ะไม่ต่ำกว่าคูณหกอ่ะ
อื้อหือ กินตอนนี้นะ
เอ้าไม่ชุบจริงอะ
เมื่อกี้กูชุบไปแล้วนะ
ใช่
ทำเป็นสู้ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เอ็มสองสี่ควยยังไม่น็อกไอ้สัตว์
กล้าเดินเลยสัตว์
เอารถมอเตอร์ไซค์กูเองนะ อยู่มันอยู่ตัวไหน
อยู่ฝั่งขวา
ตอนนั้นมีย้ายใหญ่เยอะปะ
โดนหัวหนึ่ง อ้าวอ้าววัดไปดิ ไปคิดเอามึงกับกูคือยาใครยาทั้งหมดเหรอ
เอาโดนดีไอ้สัตว์โดนดี
ได้อยู่อีกวง ทำไม ทำไม มันจะกินทำไมล่ะ
เข้าไม่ได้เว้ยมันสตันตายแน่
ฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
สวยตรงไหน ทำได้ไหม
ข้างบนนู้น แม่นปะแม่นปะ
ดูคนหลังด้วยไอ้สัส ปวดขี้ว่ะ ไอ้ตัวไหนน็อกวะ
ป้อมมันขายลาซาด้ายังไง ภาพโคตรนางฟ้า ท้อก็อย่าท้อ แต่ก็ต้องแค่นำไม่เก่ง
สัตว์เงียบเลยสัตว์หนีมั้ง
<laughs> น็อกตัวหนึ่งไปเลยสัตว์
ไปด้วยกันอีกแล้วพวกเหี้ยเนี่ย เฮ้ยแปะเอ้ย ดำดิมึงดูดำเป็นตัวอย่างดิว่าเหี้ย
เชื่อแว่นนี้เล่นแล้วจริงจัง
โอ้ควยเอ้ยกูกดผิด
โว้ยเอ้ย
หนีมั้งไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ฝั่งเขามา
ฝั่งหนึ่งอ่ะ
มาขึ้นมา
แต่ดรอปอ่ะ
ขึ้นมาดิ มา เอาไอ้ดับเอาไอ้ดับ
มีหมวกขอหมวกด้วย
กูเอาไอ้เหี้ยคนละอย่าง เอาหมวกไปเอาเกาะ ขออักแล้วกัน
เนี่ยคุณสี่
ไม่เพื่อน
นี่ไงตกใหม่
ใกล้ๆเราเลย ระวังมันมานะหัวไหนแอร์ดับชิบหาย ขอหมวกไว้
ตรง
มีสโมกกันบ้างป่ะ
กูนึกถึงเกรดมัธยมเลยเฮีย สองจุดแปดไอ้เฮีย
ขอไอ้ดับ เอ ดับเบิลยู เล่นหน่อย
เออไอ้ควายโคตรโง่เลยเล่นนะไอ้ตัวเฮียนั่นน่ะ
อย่าว่าเพื่อนเดสัตว์
คิวเลนมึงอ่ะ
ออกไปดิไปไปเข้าบ้าน
แม่ง แตกไอ้สัตว์
รถอยู่ไหน
เฮ้ย
ชุดเหลืองใครว่าเท่ดีว่ะชอบว่ะ
ขอกระสุนอะไรบ้างดิ
เออเดี๋ยวโอ้เมื่อกี้จะแบกก็เลเตอร์แม่ง
กระสุนเอเคอะ
อยู่ในศพไง
มาตัด
ถ้าอยู่ใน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 
เอากดดิแป๊ะรอเฮียอะไรเนี่ย เออเออกัปตันซูลูเหรอ
สัตว์ตันควยอะไรต้น
ครับป๋าว่าไงครับ
กัปตันควยอะไร
ตันซูลูไงป๋า
จริงจังไงป่ะไอ้สัตว์
รู้จักยังลียัง
ถามเพื่อนมันรู้จักยังลียัง วงอยู่กับเราได้อยู่รอรอรอ
ต้องหาตัวแล้วตอนนั้น เหลือสิบสามคนเองยังไม่ได้ยิงเลยดิ
เหมือนกันที่เราไม่ได้ยิงเหมือนกันนะ รอดิเดี๋ยวมันก็เดินมา เห็นแล้วคนหนึ่งกำลังเดินมา ไฮไลท์ใหม่
กัด
แถวแถวนี้ มักส้ม
อันนี้เราเลือกก่อนใช่ไหม
วิ่งขอบวง มาทางหินแล้ว โดดมาสองตัว มุมขวาแล้ว ทางเจ็ดสิบ
รถมา รถมาจากข้างหลังพี่ ตรงแทงน้ำอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เสียเปรียบนะเราต้องอยู่บ้านนะเราต้องแคมป์นะ งั้นเราโดนหลายทาง
เฮ้ยหลุดเฉยว่ะไอ้เหี้ย
ที่ขวามันอ้อมมาแล้ว
เปิดแล้ว
เต็ง เต็งเล่นออฟต่อไหมเต็ง ว่ากูเหมาะกับอีกนิดมากกว่าว่ะ
เจอเหรออยู่ไหน
ถ้าใครจะโลมวะ
กูต้น
เอาป๋าโลมเหรอ
อย่าบังดิใครไว้เบอร์หนึ่งมึงอย่าบังดิ
ฝั่งเฮียอะไรกูยังไม่พูเฮียอะไรเลย
อ๋อ
กูกำลังจะยิงเลยเฮียมึงมาบัง ควยหายไปไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้กำลังจะยิงเหมือนกัน
อารัมก็ได้เทงก็ได้เทง
มันเห็นมุมแล้วมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หาที่อื่นดิหาที่อื่นดิ
มันวิ่งอะ ไปฝั่งซ้ายอะ
มาข้างหลังเรามีใช่ไหมเนี่ย
มีมีดูหลังด้วย นี่ไงสัตว์คอมัวซัวแตกไปสิโง่
นี่มี ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีห้านะ
มึงจะแครี่ตัวอะไรไป ไม่ไปไม่เอาขอร้องเล่นตัวอื่นเถอะ
ซ้ายห้าละเฮ้ย
โอ้มึงโลกไปเปล่า
อย่างโง่เลยนะไอ้เหี้ย
ชุบได้เปล่า
ชุบได้ชุบได้ในห้องน้ำ
อุ้ย
ยังชุบเพื่อนหน่อยดิเดี๋ยวก็ตายโดนมาชาร์จบ้านแล้วนะ
ชิบหายโดนแล้วตอนนั้น
โอ้เล่นแต่ละคน
เออไอ้ควาย
แคมป์อย่างดีตายหาหมด อยู่ไหนอะ มันมายิงมึงจากตรงไหนนิก
ละมาบ้านแล้ว
เออเข้าบ้านแดงละเห็นละบ้านแดงข้างหลัง
โอ้ยิงคมไปนะสัตว์
เกลียดเวลมายาชิบหายเลย
เคลียร์บ้านนี้ก่อน มันต้องออกมารอรอรอมันออกมา
ฝั่งนี้มันมี
เห็นแล้วโล่งๆเลย
เลยเด็ก
ยิงลมคมจัง
มันออกมาจากนอกบ้านแล้ว
บ้านแดงใช่ปะ
ใช่มันปาสโมก
เออ ผมดักฝั่งนี้อยู่
ๆมึงไปไหนมาไอ้ควาย
จะวิ่งจะวิ่งเนี่ย อุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ตายปั๊มยาไป
มันมีอีกตัวนะป่ะนะ
ตรงไหนตรงนี้ไม่มีแล้ว
ตัวยิงผมนะ
โอ้อารัมลาดไอ้เหี้ย
ตอนนั้นวิ่งโล่งเลยนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ
เออเห็นแล้วไอ้เหี้ย ปาระเบิดดิมันมาแล้ว ในสโมกมึงบอกเพื่อนยังไงวะ สโมกปะ
อุ้ย ท้ายสโมกท้ายสโมกเลย นี่มา ดันมาแล้ว หลังกำแพงนะ บ้านเนี่ย
เรื่องมันจะได้ ตัวนึง
เข้าไปยิงขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เจ็บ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 
ดำนี่มาเพื่อแบบเล่นตัวโกงๆอ่ะ
รอรอบอกมันเปิดไมค์บอกให้มันรอดิ
ก่อนเพื่อนรอก่อน
เออ พลอยพลอยเดินซิกแพ็คพลอยเดินซิกแพ็คมันจะยิงบีมแล้วโอ้ยเหี้ย
ต้นเบาๆ
โทษครับป่าป่ามุ้ผมที
เล่นอยู่ไอ้เหี้ยมุฟควยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมมุผมผมเองผมเอง
เจ็บเจ็บ
ซ้ายเพื่อนซ้ายซ้าย
มันปั๊มยามันปั๊มยาข้างหน้าเลย สวย